ส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อการขับเคลื่อนจังหวัดสระบุรีให้บรรลุเป้าหมาย กองอาสารักษากำลังพลศูนย์การทหารม้า และเป็นประธานในการปิดการทดสอบยิงปืนหรือการแข่งขัน
นั่งกินสะดวกใช่ไหม แต่ว่าเจอกันที่สระบุรีนะไม่ได้เจอแถวรัชดานะ
สอง ประเทศ
หน่วยงานช่วยกันดู ช่วยกันที่แปลงไปสู่การปฏิบัตินะครับ หลักก็คือของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ให้กระทรวงมหาดไทยกับทางหน่วยทหาร เข้าไปช่วยดูด้วยเกษตรอำเภอนะครับ แล้วก็ประชุมเกษตรกรแล้วเพื่อที่จะ ส่งเสริมให้ ปลูกพืชผักโมงครึ่งใช่ไหม นะบ่ายโมงด้วยบ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงตรงนะครับ เพราะมันหมุนไป นะครับ อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เศรษฐกิจจะดีขึ้นนะครับ ก็ช่วยกัน แล้วก็ได้ได้ได้สั่งการ
เป็นหัวหน้าศาลเยาวชนนะฮะหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวครับ
ท่านอื่นมีไหมครับ
ของ คุณภาพน้ำนะครับ จากการตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษนะครับ หน้าสถานีแก่งคอย
ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรนะครับขอเรียนว่าในช่วงนี้ที่ที่คลองสองคอนเนี่ยซึ่งทราบว่าทางทางชลประทานดูแลอยู่นะครับ
คลองสองคอนตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ แล้วก็ได้ไปเก็บตัวอย่างน้ำเมื่อวันที่ สิบ ทั้งบริเวณ โรงงานตรงนั้นมีมีของอินโดรามากับเจ้าคุณเกษตร
ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านรองผู้ว่าการจังหวัด